สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา
เฮมาดู
แฮมาเบอร์ แฮมาดู
เอ๊ะมันเพลงอะไรนะมันเพลงอีหยัง
ได้เหรอ
ร้อย
แห่มาแลค่ะ
เพลงใต้
แห่มาแล้
แห่มาแล
ว
เดี๋ยว ก็คือยังไม่รู้เนาะว่ามันเพลงเกี่ยวกับอะไร
แนะนำตัวแบบไปทั่วเลยว่าไม่มีข้อมูลอะไรใดๆเกี่ยวกับเพลงไม่รู้ว่าเพลงใต้เพลงอีสานว่าเพลงไทยหรือเพลงอะไรเออ
เออ หรือว่าเพลงเพื่อชีวิตเออเพลงเพื่อชีวิตหรือเปล่า
อ่านเดาซิคิดว่าเพลงอะไร
ฉันว่าเพลงเพื่อชีวิตหรือเปล่า
เพลงใต้
ไม่รู้อ่ะ
เดาว่า
และเพลงเพื่อชีวิต
แต่ชื่อบุษบาไม่น่าใช่คนใต้เปล่า
บุษบา
จริงกำลังจะถามว่าแล้วคนถ้าคนใต้คือยังไง
อ่ะเช่น
บุษบาแปลว่าผู้หญิงปะ
บุษบาชื่อเพลงหรือว่าชื่อนักร้อง
ชื่อเพลงชื่อเพลง
ชื่อเพลง
ชื่อเพลง
เอาเหรออ๋อ
นี่ไงเขาเขียนอยู่ว่าเพลงบุษบา
อ๋อนี่ไง เพลงบุษบาศิลปินเมน
ศิลปินเมนทอลข้อมูลข้างหลังๆนะคะเดี๋ยวเราจะไป
เมน
search หลังเพลงแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอดูก่อน <laughs> โอเค
ขอดูก่อน
โอเค
อ๋อจอจานยอยักษ์
จอจานอยู่ วิตาสวย
โปรดักชัน
อ่ะสยามูปะ
เออ
อ้าใช
อ๋อเออใช่ใช่
่
อุ้ย
อ่าเพลงตาย
เพลงใต้เพลงใต้ 100%
มันแล้วจ้ะ
<laughs>
<laughs> มีกรูได้วยเหรอเพลงใต้
มี
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ
เลิศอ่ะ
แต่กิ่งการ
เออ
อ่ะด้วย
ใบทานแรง
ก็คือ
ด้วยแปลว่า
ลม
ก็คืออุทาน
อะไร
ผลิ
เป็น
ดอกสีแดงน่า
ภาษาใต้ด้วยนะ
อ๋อ
จริงอร่อย
ชวนชม ล้อแมลงมาดมทั่วทั้ง ป่า
เย้แค่
ไอ้ยะ
โอ
ไก่ทองเลยเหรอ้
ย
ฉันจะอุทานเป็นภาษาใต้หมดเลยนะ
บุษบาตาคมไว้ผมยาว เริ่มโตเต็มสาว
สวยมากเลยเนาะ
สวยเนาะ
เบ้าไม่ปองใครใครก็อยากจะลิ้มลอง บุษบาสวดทรงสวยเกินใคร
แล้วคือลมได้อะมึงดูลมพัด
จริง
จริง
ให้เขาแดดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้ม
แบบ
เฮ้ยมันดนตรีคุ้นมากเลยอ่ะ
หรือไทยเขาไม่ฟัดเธอ
อุ๊ย
เฮ้ย
แล้วเขาก็ทิ้ง
ว้า
อุ๊ย
เธอไป
อุ๊ย
เหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขา
แรงมาก
อุ๊ยอย่าบอกนะ
ไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมั้งไหมพอเขา
ได้แล้วทิ้งเหรอ
รู้ตัวบ้างไหม
ชื่นพอเขาชมเธออย่าไปลงงมงายที่เขาเล่งว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอโรไม้
เฮ้ยดนตรีคุ้นมาก
เป็นดังดอกไม้
ฮ่า
อ้าว
เออ
ชาติ
ส่งกลิ่นหอมหวน
แล้ว
ก็คือ
รันจวน
คือแบบธีม
แล้ว
ใจ
รถ
ก็คือหน้า
ใส
คือ
บ้าน
ด้วย
ฟิล์ม
แต่กิ่ง
ใช่
จริง
เนี่ยหน้า
หรอ
การใบ
บ้านเลยเหรอ
ฟิล์มไม่ดำเลย
ทานแรงลม
หน้าบ้านเลย
ผลิดอกสีแดงน่าชวนชมล้อแมลงมาดมทั่วทั้งป่า
อย่าบอกนะอีกคน
อีกคนหนึ่งปะ
อีกคน
โอ
ใช่
้
ได้แรง
โอ้ย
เอาหมดละ
อืมหมดแล้วดอก
โอ้ยแต่ว่าแบบเขาเรียกอะไรอะเล่นกับ เหมือนน้องตอนนี้ยังสวยอยู่อะไรเงี้ยแล้วพอแบบเจอเหตุการณ์เริ่มแบบ
อ่าอ่า
ให้เขาแดด
ไม่ดูแลตัวเองเรื่อยๆเนาะ
ให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือ
เศร้า
อืม
เอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมั้งไหม
เนี่ ย
รู้ตัวบ้างไหม
พอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปหลงงมงายที่เขาแล้งว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอโรไม้
โรไหม็
เป นดัง
รักตัวเองบ้างนะ
รักตัวเองบ้างนะบุษบา
เอ้ย
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ
โอ้ยชอบช็อตนี้
แต่กิ่งก้านใบ
อะไรวะพี่
ไม่ว่าจะผ่านอะไรมา
ทานแรงลม ผลิ
จงเป็นดอกไม้ที่เบ่ง
ดอกสี
เออ
บาน
แดงน่าชวนชม
สวยกลับมาสวยใหม่ละ
ล้อแมลงมาดมทั่วทั้งป่า
เออ
ตัวทางป่า
เอาสิกลับมาแล้ว
ผูกริบบิ้นที่คอด้วย
กร
อื
ู
ม
ต้องอย่างนี้
จริงค่ะ
อื
เลิศค่ะ
ม
เพื่อนหญิงพลังหญิง
เนาะ
ดนตรีคุ้นมากเลยอะตื้อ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 
ร้อย
อืม
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปหาฟังนะเดี๋ยวค่อยมาบอกพี่แอมนะว่าเพลงอะไรที่ฉันบอก เพลงอะไรไม่รู้จ้ะ
อารมณ์แบบเป็นคนสวยแหละแล้วก็แบบผู้ชายหลายคนก็แบบอยากได้มีข้อเสนอให้คนนู้นยื่นนั่นยื่นนี่ให้แต่ว่าเราก็เลือกไงเราก็เลือกได้แล้ว
อืม ใช่
อืม
แต่ว่าอีคนที่เราเลือกอะ
เปรต
ดัน
มันเปรต
ค่ะ
แต่ก็จะมีช็อตจังหวะที่แบบว่าเอ้ยฉันแบบว่าเสียใจเศร้าโศกกับความรักจนแบบลืมดูแลตัวเองไม่ได้รักตัวเองรักแต่เขาไงร้องไห้ไงเพราะรักเขาจนสุดท้ายกลับมา
อืม
อืม
ดูแลตัวเองรักตัวเองได้ก็กลับมาสวยเป็นดอกไม้ที่แบบทุก
จริง
เดี๋ยว
คนอยากเชยชมได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นความงดงามไม่ได้อยู่แค่ส่วนนั้นของเรื่องเดียวเพราะฉะนั้น
เออ
move on และก้าวเดินต่อไป
จริง
เออ
แต่ยังไงก็
ค่ะ
จริงๆ
สวย
แต่จริงๆถามว่าถ้าจะเสียใจแปลกมันก็ไม่แปลกก็เสียใจไปเถอะแต่แค่พยายามดึงตัวเองขึ้นมาให้ได้แค่นั้นแหละให้เร็วที่สุดพอ
เนาะ
ฉันว่ารู้สึกว่าเขาให้โอกาสสองครั้งนะคือเขาให้โอกาสเรานะแต่แม่งก็ยังแบบทำอีกอะ
อืม
อืมนั่นแหละก็แบบอย่างในชีวิตจริงอะเหมือนกับว่าเราก็คิดว่าเราเลือกดีแล้วแต่ว่าพอแบบชีวิตจริงที่ดำเนินต่อไปเรื่อยๆอาจจะเจออะไรที่เราแบบไม่คาดคิดอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
มันก็ต้องมีการเตรียมใจไว้สักนิดนึงกับเหตุการณ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยอืม
จริง
อืม
อืม
รักเขาได้แต่ก็ต้องรักตัวเอง
อืม
ด้วยเหมือนกันมันต้องให้คุณค่ากับตัวเองอะเนาะ
ถูกต้อง
เพื่อนหญิงพลังหญิงสุด
เพราะเห็นตอนจบแบบอีผู้ชายมันต้องเจออะไรสักอย่างนะไม่
จริงเขาเรียกว่ามันไม่ได้
เออ
เออมันไม่ได้แรงอก
แรง เหมือนเขาตัดแล้วว่าพี่อารมณ์แบบอ่ะไม่เป็นไรกูเออใช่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 
เขาเคารพตัวเอง เพราะว่ามันจะเป็นช็อตที่แบบพอเห็นครั้งที่สองปุ๊บแล้วผู้หญิงก็ไปเขียนแบบต้องรักตัวเองบ้างนะบุษบาบอกตัวเองแล้วจากนั้นก็คือแบบเปลี่ยนเลย
อืม จริง
ก็คือเคารพตัวเองที่แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองคือไม่คู่ควรที่แบบจะอยู่กับความรัก
อืม
ความ
ในมุม
อืม
เศร้าเออใช่ตัว
นั้นน่ะ
อืม
เออ
เองสมควรจะมีความสุขมากกว่าอะไรอย่างงี้
อืมอืมอืม
อืม
เลิศ
ซึ่งฉันก็ว่า MV ก็โอเคนะหมายถึงว่าสื่อในมุมที่โอเคสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบตัดสินใจบางอย่างที่แบบผิดพลาดไปแต่สุดท้ายก็คือมันไม่มีใครรู้หรอกว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอ่ะ
เริ่มใหม่
อืมอืม
เออจนแบบสุดท้ายก็แบบดึงตัวเองกลับมาได้แล้วก็กลับมาเป็นตัวเองในแบบเดิมอ่ะที่ฉันเคยเป็นแบบก่อนหน้านั้นอะไรอย่างเงี้ย
จริง
เนาะ
อืม
แต่ฉันประทับใจมากเลยนะ ฉันก็ไม่ค่อยได้ฟังแบบเพลงที่แบบเป็นภาคใต้แต่ว่าเพลงเนี้ยก็คือ
เออ
อืม
ขึ้นอันดับหนึ่งเนาะของ YouTube เป็น Music Trending ณปัจจุบันนี้
อืม
ซึ่งแบบว่าฉันแบบตกใจเหมือนกัน
อืม
อืมอืมอืม
หมายถึงว่าไม่คาดคิดในมุมฉันนะ ก็คือแบบไม่ได้
อืม
อืม
คาดคิดว่าอุ้ยเพลงใต้ขึ้นอันดับหนึ่งก็แบบว่าเปลี่ยนโลกเหมือนกัน
จริงแต่อันหนึ่งอะที่ฉันแบบได้ยินเนื้อเพลงเนาะเขาอารมณ์แบบเขาเปรียบเทียบผู้หญิงกับดอกไม้ใช่ไหมแล้วอารมณ์แบบมีแบบพวกแมลงอะไรเงี้ยมาแบบ
อืม ใช่
คือมันเปรียบเทียบอะใช้แบบอย่างอื่นมาเปรียบเทียบกับผู้หญิงใช้อย่างอื่นมาเปรียบเทียบกับผู้ชายใช้อย่างอื่นมาเปรียบเทียบกับการกระทำอะไรแบบเนี้ยเออฉันว่า
อืม อืมอืม
เหมือนเพลงแบบเนี้ยมันจะเป็นแบบเสน่ห์ของเพลงใต้อะถ้าเกิดใครเคยฟังพวกแบบปริวาน่าอะไรเงี้ยเขาจะชอบเอาแบบอย่างเงี้ยมาเปรียบเทียบกับผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ยคือไม่ได้พูดไป
อืม
อืม
เลยว่าเป็นผู้หญิงทำอย่างนี้อะไรเงี้ยเออ
แต่มาแบบ
ฉันว่าเหมือนจะ
อืม
เอาเปรียบเทียบให้คิดเองอ่า
เป็นเสน่ห์เพลงใต้ เออใช่ใช่ใช่
อ่า
เปรียบเปรยด้วยอะไรด้วย
เปรียบเปยเออใช่ใช่
น้องสยาโมคือน่ารักมาก
น่ารักมาก
เนาะ
สวยมาก
สวยม
อืม
เออ
าก
ใช่นางเป็นคนที่ชอบแต่งตัววินเทจอะชอบเอาเสื้อแม่
อืม
อืม
มาใส่อะไรเงี้ยหน้าแบบสวยชัดอะหน้าตาปาก
สโมกเป็นสโมก
มันชัดหมดเลยอะ
เออ
สวยมึงคิดดูใครแบบทำผมหยิกแล้วได้ขนาดนี้
ยังไง โอ
เออจริง้คือทรงผมมารับกับหน้า
เนาะ
มากเลยอะผมแบบทรงแบบเนี้ยยากมากเลยนะฉันรู้สึกว่ามันเป็นทรง
อืม
อืม
ที่ยากมากที่แบบใครจะทำแล้วเข้าขนาดเนี้ย
ใช่กูก็เคยทำแล้วกูก็รู้สึกว่าทำพลาด
นี่มันยิ่งกว่ามาม่าอีกนะ <laughs> ทรงหยิกแบบเนี้ย
เอ๋มือมันหยิกเลยอะ
เหมือนเขาทำทรงนี้ตั้งนานแล้วเขาทำทรงนี้
ใช่ใช่ใช่
เออ
เลยเนาะโอ้
อืม
ยังไงนะคะก็ไปติดตามเพลงบุษบานะคะของเมนทอลนะคะรวมถึงน้องนางเอก
สยาโม
น่ารักของเรานะคะสยาโมยังไงก็ไปติดตามกันได้เลยค่ะ
อย่าลืมติดตามพวกเรากันด้วยทั้งสี่ช่องทางมีทั้ง YouTube TikTok Facebook และ X
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ชอบ
subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นใจพวกเราด้วยนะคะ
สำหรับคลิปหน้านะคะเราจะแห่ไปดูแห่ไปกินแห่ไปเล่นแห่ไปเล่าหรือว่าแห่ไปทำอะไรกันนะคะก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
<laughs>